You no, better.
Keep it.
ถูกตำรวจจับอยู่ตอนนี้ อะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life is a Peach ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็เห็นว่าพีนะ หมวกพร้อม ชุดพร้อม ทุกคนคงสงสัยว่าวันนี้พีชจะไปไหนนะคะ วันนี้เนี่ยพีชก็จะไปกันที่ UNESCO World Heritage Vinales Valley นะคะ เราทุกคนไปเที่ยวกับพีชกันค่ะ วันนี้ยาวนานค่ะ นี่นักเรียนไปโรงเรียน เด็กประถมใส่สีแดง ถูกคุณแม่ว่าอยู่หรือเปล่า แท็กซี่เรามาแล้ว Hola ¿cómo estás? No habla inglés? Hablo español poquito. ¿Cómo te llamas?
Luis.
Tu niño nombre?
Luis.
Luis.
Somos muchos Luis, muchos Luis.
Mucho, mucho Luis. เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาลูกมานั่งด้วย ถ้าฟังถูกนะ เขาจะให้ลูกเขามานั่ง แล้วก็ลูกเขาจะพาเที่ยว
อ๋อโอเค
ถ้าฟังถูกนะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางไปวินยาเลส น่าจะใช้เวลาประมาณสัก3 ชั่วโมง ระหว่างทางนี่ก็แห้งแล้งเนาะ สภาพเหมือนไปเขื่อนศรีนครินทร์แถวที่เมืองไทยนะ แต่ตอนนี้เหมือนอยู่แถวแบบหัวหินเพชรบุรีอะไรแบบเนี้ย ทำนา ตอนนี้เราแวะมาเข้าห้องน้ำข้างทาง ตะกี้เกือบขับลงข้างทาง ลุงแบบสวีสวาร์มากอะ
เออ คือ Fast and Furious มาก ทุกคนคิดดูนะคะ
จริง
จนนาฬิกาแบบ exercise แบบว่า achieve แล้วทั้งที่นั่งอยู่เฉย
Speed limit เขาอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณลุงปาไป 120 เลยค่ะ อย่าไปสนใจตำรวจ Un gato ini? Ah, that's you. <laughs> เขาบังอาจมาหลอกเราว่าแมวอาศัยอยู่ในนี้ที่จริงเขาใช้ปากทำเป็นเสียงแมว นี่หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จเราก็กลับขึ้นมาบนรถ ตอนนี้นะคะ รถก็แอร์เสียไปแล้วเรียบร้อย เปิดหน้าต่างแล้วค่ะ เรามาอยู่กันที่วิญญาเล่อะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ I didn't know that you can move. Oh my god. No. You're gonna kill me. <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Vinales Valley นะคะ ซึ่งก็คือ National Park ในคิวบานั่นเอง <laughs> ยังตกใจกับอีคนตะกี้อยู่อยู่ดีๆ มันก็ลุกขึ้นมาเฉยเลย นี่ก็คือวิวข้างหลังนะคะทุกคน เหมือนอยู่ภาคใต้เมืองไทยไหม ตอนนี้ค่ะทุกคนเรามาอยู่ที่ Indian Cave แล้ว แต่กว่าจะมาถึงต่อสู้กับคุณลุงคนขับรถมาก เราบอกเขาฉันจะมาที่นี่ลุงก็ไม่ยอมจะไปที่อื่นก็แบบสรุปใครเป็นคนจ้างวะเนี่ย
ไม่ยอมจอด
ตอนนี้พี่ก็เลยบอกว่าไม่ฉันจะมาที่นี่ you ต้องมาที่นี่เพราะฉันเป็นคนจ่ายเงิน you ต้องขับให้ฉันมาที่นี่ ไม่ได้นะอย่าไปยอม ตอนนี้เราก็เลยมากินก่อนหิวมากโมโหหิว คนขับรถที่มาด้วยแบบลูกเขาอ่ะขอถ่ายรูปด้วยบ่อยมากเอากล้องมาจ่อหน้าเราอ่ะ
เหมือน
แล้วเขาก็มาแบบโอบเราแล้วก็ถ่ายรูปด้วย เขาอยากถ่ายเอาไปอวดเพื่อนเขาอ่ะ
เอาไปอวดเพื่อน
ถ้าเขาถ่ายครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคนะ แต่ตอนนี้มันเริ่มแบบว่าทุกครั้งอ่ะมันเยอะมากจนเราเริ่มรู้สึกแบบว่าไม่สบายใจอ่ะ
เยอะ
แล้วเขาแบบภูมิใจมากเลยนะที่เขามากับคนไทยอ่ะเขาบอกเพื่อนทุกคนเขาใครโทรมาเทคไปเขาบอกว่าเนี่ยมากับคนไทยจอดรถแล้วเจอใครก็เนี่ยคนไทยเขาแบบภูมิใจมากที่รับคนไทยมาเที่ยวด้วย มาแล้วนะคะ
ข้าวค่ะ
<laughs> เล็กมากเลยข้าวแบบว่ากระจุ่มกระจิ๋มมาก
ดีนะมีอีนี่มาให้
สงสัยวันนี้จะอิ่มด้วยข้าวอ่ะเพราะว่าชิ้นเนื้อตรงนี้ไม่น่าจะพอเล็ก
ค่ะ เล็ก
มากๆ อันนี้ปลาธรรมดา ปลาขาวมากลองหมูลองหมู หมูโอเคอยู่แต่ถามว่าอร่อยไหมข้ามไปเลย ใครมาที่ Indian Cave นะคะไม่ต้องมากินที่นี่ข้ามไปเลย มื้อนี้ทุกคนอยู่ที่ 1,640 เปโซ ประมาณ 10 ดอลแพงอะไรรู้ไหมแพงค่าน้ำเปล่า ถ้าใครจะมาที่นี่พี่แนะนำว่าเอาน้ำมาเองนะ ค่าข้าวอ่ะ 450 แต่น้ำเปล่าอ่ะ 250 ค่าน้ำนี่ครึ่งหนึ่งของค่าข้าวอ่ะ ตอนนี้ถึงเวลาขึ้นเรือเข้าถ้ำถ้ำลอดคิวบาค่ะ ลองไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง Hola โอ Hola คนละ 150 คิวบันเปโซตะกี้ไม่ยอมสนใจเรา พอเราเดินผ่านเรียกเรามา
เออ
จ่ายเงินเดี๋ยวเหอะ โอเค มุด ถึงเวลามุด ตรงนี้เรามุดเข้ามา <laughs> อ่ะ ออกมาแล้ว ถึงตรงท่าเรือแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือ เร็วมากเดินแบบไม่ถึง5 นาทีเสร็จ นะถ่ายรูปอีกแล้วกู บอกเขาว่ามึงควรจะเก็บใส่กรอบแล้วเอาไปแขวนในบ้านด้วยนะนะ
เออใช่ โอเค
<laughs> เราก็ยิ้มยิ้มไป เพราะว่าเรายังต้องให้เขาส่งกลับบ้าน
เออโอเค
มาแล้วค่ะเรือ
แช่
มาแล้ว
บ๊ายบาย
Stand the floor.
ตะกี้เรือเกือบล่มเราเลยมานั่งตรงกลาง เฮ้ยเรือชน ชน ชน อะไรวะเนี่ย เร็วมากเธอ ฉันจะบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยข้างในดันนะ ข้ามได้ก็ข้ามนะคะ ถ้าใครอยากมาก็มาก็ไม่ได้บังคับนะ Hi hello hello hi hi มาน้อย สวัสดีค่ะ Oh you are so cute. Yes. Oh you smiling. ยิ้มด้วยน่ารักจัง น่ารักจังเลยค่ะ มีชีวิตดีไหมอยู่ที่เนี่ย ดูแลตัวเองนะจ๊ะ อย่าให้โดนรถชนนะ อยู่ไปนานๆนะคะ บ๊ายบาย รักหมาทุกที่ เห็นหมาแล้วก็อยากจะ adopt กลับบ้านทุกตัวเลย ทุกคนคะรถที่นี่ก็จะประมาณนี้นะ เล็กๆกระทัดรัด แต่ถ้าให้ขับกับฮาวาน่าคิวบานี่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะคันนี้ มาแล้วเนี่ย ขึ้นรถ ต้องไปต่อสู้กับคุณลุงอีก สรุปคือตะกี้หลง แล้วก็ไปหลายที่มาก หาฟาร์มไม่เจอ แล้วลุงก็ไม่ฟังเราเลย เพราะว่าลุงแบบว่าแน่วแน่มากว่าฉันรู้ฉันไปที่ไหน แต่หลงทุกครั้ง ในที่สุดเราก็มาที่ที่เราอยากมา แล้วไกด์ก็มารับ ไกด์ก็คือขับรถมอเตอร์ไซค์นำหน้ารถเหมือนเรามีแบบ มีขบวนเสด็จอยู่ข้างหน้านะคะ ไปดูขบวนเสด็จเราค่ะ พี่เขาใส่ หมวกคาวบอยด้วยนะ นี่นะคะ ขบวนเสด็จของเราเอง พี่ใส่หมวกคาวบอย พี่ใส่หมวกคาวบอยคือน่ารักมาก ยิ้มสวย แล้วก็แบบว่าเป็นมิตรสำหรับใครที่จะมาที่วิญญาเลสเนี่ย พูดภาษาสเปนมาได้ก็จะดีมาก ที่นี่เนี่ย หายากมากคนที่จะพูดภาษาอังกฤษเนาะพันเนาะ เราก็ <laughs> ใบ้แดกค่ะ <laughs> แต่มันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะ เป็นความท้าทายที่เราก็ไม่ได้อยากเลือกอะแต่ว่ามันจำเป็นอะ
อืม
ก็ดูค่ะว่าเขาจะพาเราไปที่ไหน ตอนนี้เราไม่รู้เลย หน้าตาคล้ายๆ
ตอนนี้
แบบแถวแถวเพชรบุรีอะไรเนี่ย
ใช่
แบบนี้นะ เขาวังเนี่ยแถวเนี้ย ถึงแล้ว ยากมากวันนี้ คือมันยากเพราะภาษาเราไม่ได้ คนขับรถเราอะดื้อมากค่ะ
มีแผนที่ไม่เป็นค่ะ
<laughs> เหมือนมากับคุณปู่ พูดอะไรไปไม่ฟังเลย ไม่เชื่อเราเลย บอกไปทางนี้นางก็มั่นใจบอกไม่ใช่ไปอีกทางหนึ่งแล้วไงล่ะ กลับมาทางที่เราบอก มาถึงแล้วค่ะ ก็มาอยู่กลางนากลางทุ่งนะคะ นี่ไกด์ของเราเอง อุมเบรโตนางพูดภาษาอังกฤษได้เราดีใจมากนานๆจะได้ยินเสียงภาษาอังกฤษ
80% the time.
Hola.
Oh, that is mint.
It's mojito.
But you taste it. No, it's mint.
Yeah.
Yerba buena.
Yerba buena.
Yerba buena. It's not mint?
You taste it. No, it's mint. It's a little bit less tasty.
It's not as like aromatic.
Like, no, it's not saying aromatic, but the mint, but it's better for mojito.
มันซ่าๆนะ
Call
ไปดูยาสูบ อ๋อ อันนี้ยังต้นเล็กๆอยู่เลย Baby tobacco.
baby
So which part do you use to make tobacco?
the leaf.
The leaf?
The leaf?
We have to sell 90% of tobacco production to the government. We only keep 10%. At this moment, the government pay 4,000 or 5,000 cups, 30 euros more or less for 50 kilos of tobacco.
Ah. 50 kilos and that's all you got?
No, it's
นี่ tobacco seed.
up.
One seed is one plant. Wait, so I should not eat this, <laughs> right?
No.
No, <laughs> I'm just gonna eat everything that I see.
Remember, the government with water mix chemicals.
Mm-hmm.
We the farmer with water mix lemon juice,
Oh wow.
grapefruit juice,
Ooh.
pineapple juice,
Natural products.
sugar cane juice, honey, cinnamon, and rum. That's why we our cigar is more light, soft, sweet.
Ooh. Oh, yeah, it's pretty strong.
I tell you.
Ooh, it smells good.
Yeah. You smoke cigar or cigarette before?
Oh. No,
Never.
you have to teach me.
Never.
Sure. But well, I ask you.
Yes.
In Cuba, you have to make four things, I tell you. You have to dance salsa,
Mm-hmm.
drink rum,
Mm-hmm.
smoke cigar, and you try a Cuban boy.
Ah! <laughs> No.
You don't know how to smoke?
Uh-uh.
First,
No, yeah.
we the men take the cigar like this, like this,
Oh, for men like that.
like this.
Uh-huh.
Ladies, like that.
Oh.
You are more delicate.
I can do this.
And in this way, you take the cigarette. I put honey on the end because the honey helps to the good taste
Oh.
and also protect the lips. A little bit the cigar with your teeth and you puff.
<laughs> I'm gonna be a bad student for this one. มาแล้วค่ะ มาแล้ว
You begin?
ฮะ
You begin?
Begin
You เริ่ม
Yeah,
now?
sure. Press and you close your mouth and you puff.
Bite it?
No, press a little bit, no, a little bit. Yeah. Stop. But you in, yeah, smoke.
<laughs> No.
Oh my god.
คนสูบไม่เป็น นะ
Like this, yeah. Stop. Yeah. Lady.
It's okay. Yeah, stop, stop.
Yeah, you're better.
Yeah, very well. Very, very better. Black
It's like
Cuban man.
Honey อร่อยอ่ะ Hola, ¿cómo está?
yeah.
Hello.
So for example, this. So you keep it dry.
You no, it's yeah. You prefer. <laughs> Yeah.
He's I'm a bad student, huh?
Yeah.
<laughs> I'm a bad student. All the Thai people gonna watch this.
Huh?
Dry the coffee.
Okay. And we peel it here by 20, 25 minutes more or less.
More muscle, more muscle.
Like that?
Yeah.
Excellent.
<laughs>
Oh, we have a dance here.
Like that.
We call it pilon.
We have a dance. We call him.
Yeah.
พี่ร้อง
1, 2, 3, pilon.
Pilon. Oh,
Oh.
1, 2, 3, pilon.
2, 3,
Come on, come on.
Do it.
1,
1,
2, 3, pilon.
3, pilon.
1,
พี่ร้อง
2, 3, pilon.
Like that. Yeah, you're very good.
Excellent. <laughs>
Yeah. Earth honey.
No, what is earth honey?
Of course not. Okay, because we do honey with earth. Honey with bees, of course.
To find it,
Where's the bee?
We have to training dogs.
we training dogs.
Wait, really?
We training dogs to find it by hearing. They can hear the
Oh,
bee noise.
Oh, the bees from
Yeah, exactly.
you are trained to hunt the bees.
Mm-hmm.
Oh,
So how do you train him?
We put some kind of tape with bee sounds.
Uh-huh.
Yeah.
Like woo.
Yeah, the same sounds to produce the bee on the ground. Be there, they can hear the bee noise and they can show us what. Okay.
that's so cool.
Oh.
How many times in a week do you drink?
Okay, honey.
I have my own special days for drink.
Mm.
I would like to drink every day.
Mm. Mm. It's so good and sweet, yeah.
It's nice, right?
Thanks.
Says.
Because it came from inside, it came from on the ground to the bottle.
Honey อร่อยมาก ซื้อดีไหมวะเนี่ยซื้อกลับบ้าน
We don't do any kind of process.
อืม อร่อย Come here more.
Yeah, of course. Sure. It doesn't taste like syrup.
Oh, sorry.
Mm.
Mm-hmm.
This is like real honey.
Mm. This is so good.
Now, rum for you. It's a mix.
รัมฝรั่งรัมกาว่ารัม
But
No, in Thai we call guava ฝรั่งฝรั่ง is how we call white people. So if we see white people in the street, we call them ฝรั่งฝรั่ง
Oh.
If you go to Thailand, people gonna be like ฝรั่งฝรั่ง
Yeah.
Yeah.
We call him Guayabita del Pinar. English,
Oh,
Guachapita.
we call him little guava from Pinar.
guava this small?
Oh.
Yeah, like that.
Yeah, that size.
Oh, so what does it taste like inside?
Sweet.
Sweet?
It's white inside, red outside, but sweet.
Uh-huh.
And it's only grow here in the world.
In the world.
Oh my God.
Little bit.
40% alcohol.
This is just too much.
No.
That's a lot.
Just try if you don't like.
No. Now,
One, two,
One,
2, 3, cheers.
three.
Cheers.
Oh.
yeah. It's thick.
It's nice, girl. It's nice.
Oh my. <coughs>
But you're not. You.
It's burning.
Breathe. Breathe. Can you feel this?
That's the best
I can feel everything. It's like burning. I can feel it down here now.
You are not dying.
You know, like for Asian people, we have the thing called Asian glow. If we drink a lot, we turn red. Soon I'm gonna be all red, like red. You are so cute, Mariposa. Good bee hunter, huh? You like butt scratching? You like butt scratching, huh?
Yeah.
โอเค ทุกคน คนนี้คือหมอตา เขาทำงานกับโรงพยาบาลที่นี่ So and you say that you get $40 per month?
Maybe less.
Maybe less per month เพราะว่าเขาต้องทำเขาไม่สามารถมีคลินิกของตัวเองได้ เขาต้องทำกับโรงพยาบาลที่นี่ เขาก็เลยต้องมาทำข้างนอกที่ฟาร์มแบบนี้
ด้วยการทำฟาร์ม
เพราะว่าได้เงินเยอะกว่าโอ้
Maybe less.
So any doctor that works with any government, you don't get paid well if you work with the government?
Pay well.
No, it's just we have to work always with the government.
We must do
Here in Cuba,
Oh, but it's okay for you to have your own farm like this and like
something else.
yeah.
open for tourism, that's fine.
Yes.
คนน่ารักมากเลยที่นี่ ชอบมาก เดี๋ยวกลับบ้านแล้วซื้อ coffee มาหนึ่งอัน มาเป็นขวดใส่ในขวดน้ำพลาสติกธรรมดา ขวดละ10 ดอลซื้อไปฝากสามี ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Muro Historia นะคะ ซึ่งก็คือเป็น Mural หรือว่า Painting บนหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในคิวบา เป็นยังไงบ้างคะ ความรู้สึกของวันนี้ ไฮไลท์คืออะไรไฮไลท์
ไฮไลท์คือสูบ tobacco ค่ะ แล้วก็ไปแบบเหมือน learning at the farm
คือรู้สึกว่าคนที่เนี่ยน่ารักมากเลยที่คุยกับแอนนาลีสกับวิลเลียม แล้วก็อุมเบโตเขาทำให้ทริปนี้ของเราอ่ะ
ใช่
ดีมาก เพราะว่าตอนแรก
เออ they make us a day.
รู้สึกเซ็ง ใช่ คนนี้ก็เดินจัง
โอ้ยอย่ามาอยู่ใกล้ฉันนะ
เขาก็จะแบบมากอดมาถ่ายรูปด้วย
No.
เขาถ่ายรูปเสร็จเขาเอาไปโชว์เพื่อนเขาเอาไปโชว์ทุกคนอะไรเงี้ยแบบภูมิใจมากเนี่ยสองสาวไทย
proud มาก
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพี่จะต้องกลับฮาวาน่าแล้วกลับไปกิน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฮาวาน่า
กลับไปกิน หิวมากค่ะ
ไปกินต่อ คือเราไม่กล้าหยุดเพราะว่าถ้าหยุดเรากลัวลุงหลงอีก ระหว่างทาง
เออ
คุณลุงขับรถเร็วมาก ก็เลยถูกตำรวจจับอยู่ตอนนี้
เออ
เป็นไงคะ คุณลุงโดนอะไรไหมเนี่ย นี่
ลุงก็ไปสร้าง excuse
ลุงอาจจะบอกว่าต้องส่งรถค่ะอะไรเงี้ย
เออ เออ
เอาจริง ๆ นะ ที่เห็นลุงขับมาคิดไว้อยู่แล้วว่าสงสัยแม่งต้องโดนแน่ๆ
เออ โดนแน่เออ
ไม่น่ารอดเพราะว่าลุงแบบเร็วมาก
เร็วมาก
ทุกครั้งที่ผ่านตำรวจลุงก็รอดมาตลอดนะ
ลุงใช
เพราะว่าลุง่ชะลอ แต่คราวนี้เหมือนมันไม่มีด่านเงี้ยมันมีแค่คนยืนอยู่ลุงก็เลยมองไม่เห็นลุงก็เลยโดน
เออ เออ เลยโดนปรับ อืม
เขาทำอะไรกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
คือตำรวจก็คุยกันเฉยๆ ไม่มีเขียนใบสั่งไม่มีอะไร
เออ
ต่อรองราคาหรือเปล่า
เออ
แบบ100
เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ตำรวจยกใบสั่งมาแล้วใช่ไหมจะเขียนแล้วแล้วลุงก็อะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้จับมือกันแล้ว
กลับมาถึงฮาวาน่าแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาหาของกินหิวมาก บอกเลยว่าหิวมาก เข้าร้านไหนดีทุกคน เข้าร้านไหนดี เราเข้ามาอยู่ในร้านที่ชื่อว่าร้านฮาบาน่า 61 มา แล้ว
Very very good
มาน้องพัดแล้วมาดูดพร้อมกันค่ะ เขาให้มา2หลอดด้วยนะน่ารักเชียว
เพราะว่าเราจะแชร์กัน
เราเป็นซามไวแอนเจ้าตูบนะ ดูด
อืมอร่อยค่ะทุกคน ทุกคนอร่อยมาก
ดูหน้ามันกับหน้าฉัน
ทุกคนอร่อยมากจริงๆ
ทุกครั้งที่กินแอลกอฮอล์หน้าพี่จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่าจัด แต่แบบว่าอันนี้ถือว่าเป็นโมฮิโต้ที่อร่อยมาก
อร่อยอร่อยใช่แล้วมันไม่เกิดการพลิก
มันผสมเบียร์ด้วยแหละ ถ้าหลังจากนี้พีชหน้าแดงก็รู้แล้วว่ามันเพราะอีนี่ <laughs> พีชเริ่มแดงแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คนที่นี่เขากินแบบ small portion นะคะ มันเล็กๆ จิ้มริมมากเลยนะคะ ในเมนูเขาบอกว่าหมูทอด ในจานก็คือหมูทอด
หมูมาก
อันนี้เขาบอกว่าเป็น traditional pork นะคะ หมูทอด ถ้าวันนี้พีชรีวิวแบบเมาๆ ก็ต้องเข้าใจนะว่าเราแบบโมฮิโต้จะหมดแก้วแล้ว หมูอร่อยฮะ โอเคขอลองหมูพันหน่อยนะคะ
อืมชิมเลยชิมเลย
หมูมะนาวค่ะ
หมูมะนาว
ก็คือไม่รู้สึกถึงมะนาวเลยนะคะ
มะนาวค่ะ
ตะกี้คุยกับคนเสิร์ฟ คนเสิร์ฟบอกว่าเนี่ยฉันชอบดูแบบไทยดราม่ามากๆ พี่ก็บอกฮะ you ดู
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร you ดูละครไทยด้วยเหรอ คือไม่ใช่หนังไทยแบบองค์บากโทนี่จาอย่างนี้นะ เขาดูละครไทยเลยนะ แล้วเขาก็มาเอามาโชว์ให้ดู เขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาดูเรื่องของ LGBTQ lesbian เรื่องทฤษฎีสีชมพู พีทยังไม่รู้จักเลยว่าเรื่องนี้เรื่องอะไร แต่เขาบอกสนุกมาก เราต้องไปดู พี่ก็อยากจะบอกคนไทยว่าคนคิวบานะคะ ดูละครไทยด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือกวาว่าฝรั่งสีแดง ประมาณฝรั่งเชื่อมอะแล้วก็มีชีสอยู่ข้างบน อันนี้ก็คือฟลานประมาณคัสตาร์ด
อร่อย อร่อยทุกคน
มันเหมือนครีมชีสอะคือมันไม่หวานเกินไป
แล้วชีสมันก็จะเค็มๆหน่อยทุกคน
มีครีมชีสตัดนะกำลังดีเลยอะ
อร่อยลืมดู
ต่อด้วยฟาน แต่ฟลานที่นี่แน่นมากเลยนะปกติฟานมันจะไม่แน่นขนาดเนี้ย
เออ ดึง
เราว่ากว่าว่าอร่อยกว่า ตะกี้หมดไป 43 ดอลลาร์ ถึงบ้านแล้วทุกคน บ้านห่างไปแค่1บล็อกชอบมาก เข้าบ้านเข้าบ้าน กุญแจค่ะ กุญแจ
แจ
มองทางก่อนว่ามีใครตามเรามาหรือเปล่า ล็อกประตูบ้าน ถึงห้องแล้วทุกคนปลอดภัยค่ะปลอดภัย
ดี
รู้สึกปลอดภัย ล็อกบ้านค่ะทุกคนล็อกบ้าน ล็อกหนึ่งล็อกสองโอเคค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวพีทน้องพัดก็
จะนอนตรงนี้แล้ว
จะนอนตรงนี้แล้ว อาบน้ำก่อนวันนี้เละเทะมาก
เออฝุ่นเกิดมาก
โอเคค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีนะคะแล้วมาเที่ยวกันใหม่กับพีทนะคลิปหน้าเนี่ยพีทจะพาทุกคนไปที่เมืองทรินิดาดซึ่งเป็นเมืองข้างนอกฮาวาน่าห่างไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็หวังว่าเราจะได้แท็กซี่ที่ดีกว่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใคร Subscribe แล้วไม่ต้องกดอีกเนาะวันนี้ Good night ค่ะบ๊ายบาย